สวัสดีค่ะทุกคน พี่เจมส์สวัสดีค่ะพี่กระป๋องแป้ง วันนี้เป็นธีมพยาบาล และใครเข้ามาจะสามารถสั่งให้ส้มโอทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ไม่ทะลึ่งเกินไปนะคะ เอาพอดีพอดีโอเคปะ
I love you.
ให้ส้มโอสควอตลุกนั่ง กระโดดตบ สามารถสั่งได้คนละหนึ่งอย่าง โอเคปะหรือจะสั่งให้ส้มโอเต้นคันหูอะไรอย่างเงี้ย ได้หนึ่งอย่าง ทำไมเพลงมันแนวนี้ตลอดเลยอะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
มีมาปั่นก็ไม่หา มีใครอยากโดนฉีดยาไหมคะ เดี๋ยวส้มโอจะล็อกห้องแล้วนะคะทุกคน เจอกัน เจอกันนะคะ